ต้องดูที่ไกปืนด้วย
ไม่ด้วยกัน
อย่าง reset การ reset ไกแต่ละปืนเนี่ยแต่ละกระบอกเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เนี่ยยังเหนียวเข้ามาเงี้ย เนี่ย
อืมอืม
เราจะไปเริ่มลากตั้งแต่ตรงนี้เลยมันเสียเวลา เราต้องดูจังหวะอุบไกว่ามันอยู่ไหนเห็นไหม เห็นไหมอย่างเราอุบไกเข้ามาใช่ไหม
ครับ
อุบเข้ามาเนี่ยก่อน แล้วก็ค่อยลากแต่เมื่อกี้เราลากตั้งแต่ตรงนี้
จังหวะเดียว
มันนานไป
อืม อืม
เข้าใจไหมเราอุบไกเข้ามาก่อนเนี่ยเราต้องดูปืนแต่กระบอกไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
นะเนี่ยเห็นไหมจังหวะอุบไกจังหวะอุบไก
ปึ้ง อืมเป็นเทคนิค
เห็นไหม มันทำให้เป้าเราคลาดเคลื่อนเข้าใจไหม
ครับ
เก่งตรงไหนเก่งจังหวะที่เราจะลั่นไกด้วย นั่นคือมันเป็นปัญหา
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ผ่อนคลายสบายสบายเล็ง มองศูนย์ให้ชัดนะต้องมองศูนย์ให้ชัด
ครับ
แล้วเป้าปล่อยมันเบอร์ไป แล้วเราเอาเนี่ย เราเอาศูนย์ที่เราจัดพอดีได้แล้วเนี่ยไปใส่เป้า แล้วเราก็ไล่ไก
ครับ
ลากไกเข้ามา ลั่นไก การปล่อยไม่ต้องปล่อยไปอย่างนี้ นึกออกไหมเพราะอะไรเอาดู ลั่นไกไปแล้ว จังหวะ reset เห็นไหมเพราะแค่นี้เองแล้วก็เดินไกลต่อ เห็นไหมดู แบบ
มันนี่
รัวเลยนะ
อ่า
แกจะมาเกี่ยวห้านะ
เฟรมอะสวยนะ อยู่ในเฟรม
มันไปไหนมันล่ะลูกอ่ะ
มันอยู่ในกลุ่มมาแหละ
นี่ไม่ได้เล็งนะคือยิงแบบตึ้งตึ้งตึ้ง